ก่อนตัวข้ามีเพียงความว่างเปล่าไร้ซึ่งสิ่งใด ข้ารังสรรค์สิ่งพิศวงมากมายด้วยเจตจำนงของข้า พวกมนุษย์ดิ้นรนสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ต่ำต้อยอย่างภาคภูมิใจ แต่พลังอำนาจที่แท้จริงนั้นมีอยู่เพียงในจักรวาล เจ้าคิดว่าใช้พลังนั้นได้คิดว่าควบคุมข้าได้แต่เจ้าจะบังคับผู้ที่เหนือเจ้าได้อย่างไรโอ้ใช่เจ้าไม่ ทุกรอยร้าวจะทำให้เจ้าอ่อนแอ ทุกรอยแตกจะมอบพลังทั้งจักรวาลและแม้ข้า มุ่งหวังจะได้กลับไปยังหมู่มวลดวงดารา แต่ข้าคงต้องสำแดงพลังเสียก่อน เป็นอะไรไป targon ขวัญผวาหมดแล้วหรือไง